เพื่อเพื่อเพื่อยังให้เมียไปสองพันกว่าบาทเลยไม่ไม่ปล่อยผีเลยแล้วอ้วนให้ซองไปหมดเลยเมียบอกว่าเปิดออกมาไม่มีสักบาทเลยในซองมีมีอยู่อย่าบอยแกเป็นซื้ออย่าว่าบาทเลยมีอยู่เจ๊พึ่งถามว่าแต้อ้วนได้ได้อังเป้าไหม อ๋อได้ซองมาให้เมียไปหมดเลยก็ให้เขาหมดเมียบอกว่าเปิดออกมาไม่มีสักบาทเลยอ้ชีพต่อแกโตัหกแล้วอ <c oughs> ่อเจ้ออจเอาซองประธานให้หรือเปล่าให <c oughs> ้ดูแล้วก็ให้หมดเลยหมดคำสิวา่ไน <c oughs>

ว่าทิหายหรือว่าบาดเพื่อนเสือกามเขาวแน่ๆ่อยบ้านเราเลยเดี๋ยวไปทับงานมันยับนะปลายขาเก่งรักเมนั เะไปทับนะเนี่ยปลายขายเก่งโยนตึ้งพับขึ้นก็เป็นหนอนกินงาเออเอากุ้งเอากุ้งขงบนมันมีที่ไหนกุ้งมีอยู่ท้องเหน่อไหมเขาย่งกินเลยแล้วทำดแล้วทไมจะไม่อารมณ์มั่นแรกมันแข็งดิแล้วแข็งแล้วมีไว้อยู่งี้ยมันก็แข็งอยู่งั้